เสียงปรบมือให้กับผู้นำความสำเร็จครั้งใหม่คุณหนึ่งฤทัไทยต่างพิริยะพงศ์คุณกสิดิษทิพยะทัศน,นันนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชร หนึ่งฤทไทยตังพิยพงค์ค่ะนะครับก็สวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะครับชื่อเล่นชื่อไอซ์นะครับกสิทธิพะยะทัทสนันนะครับก็เดี๋ยวช่วงแรกนะครับเดี๋ยวฟังประสบการณ์จากคนสวยก่อนได้ไหมครับ,รบถ้าใครว่าวันนี้แนนสวยนะครับตบมือด้คกับน้องแนนหน่อยครับขอบคุณค่ะนะคะก็เราสองคนนะคะตั้งใจนะคะอยากใช้เวทีนี้เป็นวิธีของการขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนประสบความสำเร็จนะคะล้วนผ่านบุญคุณของคนมากมายนะคะขอบคุณอัปลน์นะคะที่เป็นแบบอย่างอยากให้เรานะคะประสบความสำเร็จตามมานะคะขอบคุณดาวไลน์ของเราทุกคนนะคะที่รักและก็เชื่อมั่นในตัวของเราสองคนแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะบริษัทแอมเประเทศไทยนะคะ ที่เปิดโอกาสนะคะให้เด็กธรรมดาธรรม,มดาคู่หนึ่งนะคะมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปตลอดกาลนะคะวันนี้นะคะทุกท่านมาวันนี้เนี่ยจะได้รับฟังประสบการณ์ของเราสองคนนะคะเราเป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดาธรรม,ม,ม,มดาคู่หนึ่งนะคะแต่วันนี้ค่ะเราใช้ธุรกิจแอมเวย์ A ในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณกิทวัตรลิทิลาวีแล้วก็สตาฟแอมเวย์ M A ประเทศไทยทุกท่านขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะบุคคลสำคัญนะคะในค่ำคืนนี้นะคะที่มาเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนนะคะขอบคุณครอบครัวของเราทั้งสองคนนะคะขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ป้าป้านะคะแล้วก็พี่ชายนะเดี๋ยวขอครอบครัวของเราสองคนนะคะลุกขึ้นยืนรับเสียงปรบมือจากทุกท่านในห้องนี้ด้วยค่ะท่านหลังด้วยครับทันหลังด้วยครับปรมือข้างหลังด้วยครับ ก็เราที่สําคัญนะคะเราต้องขอขอบคุณนะคะประสบการณ์จากเพชรและสูงขึ้นไปทุกรหัสที่มานั่งในห้องนี้นะคะความสําเร็จของพี่ๆนะคะเป็นแรงบันดาลใจที่ทําให้เราสองคนอยากประสบความสําเร็จในธุรกิจนี้นะคะก็เดี๋ยวมารู้จักกับแนนสั้นๆผ่านทางสไลด์ก่อนละกันนะคะนะคะก็แนนนะคะรู้จักกับธุรกิจแอมเวย์ง่ายมากๆนะคะ ในเป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่ได้แอนตี้ธุรกิจแอมเวย์เราเปิดรับทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตนะคะมีวันหนึ่งนะคะนันจำได้เลยว่าเป็นช่วงสมัยปี3นะคะเด็กวัยรุ่นเนี่ยตอนมหาวิทยาลัยมันจะมีช่วงหนึ่งที่ว่างนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากหาอะไรทำนะคะวันนั้นเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งนะคะ นนสังเกตเพื่อนคนหนึ่งในคณะเนี่ยเขาเป็นคนที่ขยันมากเลยเราก็รู้สึกว่าเออเขาทําอะไรทาไมเขาถึงขยันจังบวกกับตอนนั้นเนี่ยเราอยากหาอะไรทําเพิ่มก็เลยตัดสินใจอะค่ะไปถามเขาว่าเธอทําอะไรนะคะตอนนั้นนะ่ะบอกเลยว่าคือไม่รู้ว่าแอมเวย์เป็นยังไงนะคะแต่เพื่อนคนนั้นนะคะนำพาให้เราสองคนไปรู้จักกับพี่ท่านหนึ่งนะคะ วันนั้นเราโชคดีค่ะที่เราตัดสินใจแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะทำให้เราเจอกับอัไลน์นะคะต้องขอบคุณนะคะอัไลน์เป็นแบบอย่างนะ,ะขอบคุณและขอเสยงุเมืองดังนะคะให้กับนกนธุรก,กิจแอมวระดับมอ,อกดนะคะพี่มดคุณศิลาแตงแก้วแล้วก็พี่มินคุณหาวาลีกลางแผงด้วยค่ะนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะโค้ชที่ดีที่สุดใน ที่ดูแลเราสองคนตลอดเส้นทางนะคะโคช้ชที่เกาหลีที่สุดในโลกอ่านะคะต้องขอบคุณนะคะ พี่สองท่านเนี่ยเป็นแรงมานานใจให้เราสองคนอยากประสบความสําเร็จนะคะแล้วก็เป็นกําลังใจให้เราตลอดเส้นทางของการสู่ความสําเร็จเป็นเพชรในวันนี้นะคะก็ขอเสียงประมือดังๆนะคะให้กับนายชูเกตแอลเวดเพชรบริหารนะคะพี่แซมแล้วก็พี่หวานด้วยค่ะนะคะเดี๋ยวพี่แซมพี่หวานลุกขึ้นยืนรับเสียงปรบมือนิดนึงนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็บุคคลสองท่านสุดท้ายนะคะที่ในค่ำคืนนี้นะคะเราจะไม่ขอบคุณท่านไม่ได้เลยนะคะเราสองคนนะ,ะเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคู่หนึ่งจริงๆนะคะตอนนั้นที่เรารู้สึกว่าเราอยากประสบความสำเร็จนะคะต้องบอกเลยว่าเราก็ไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่า คือเราเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาค่ะจะทำแอมเวย์ประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะทำได้ยังไงนะคะแต่ต้องขอบคุณพี่สองท่านนี้นะคะที่ส่งต่อความเชื่อให้กับเราสองคนทำให้เราอะ่ะเชื่อมั่นในตัวเองและทำให้ธุรกิจแอมเวย์สวยงามมากๆนะคะทำให้เรารู้สึกว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องรักในตัวผู้คนด้วยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะในธุรกิจแอมเวย์ระดับตีเพจสองผู้แถาปนาน,นะคะนายแพทย์สุรินโตสุขโขวงและแพทย์จิน ชาญิชันพรมิพัฒกิจด้วยค่ะขอบคุณนะคะก็นะคะแนนะคะเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาจริงๆนะคะก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะก็เกิดที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะครอบครัวมีพี่น้องทั้งหมดเนี่ยสคนนะคะแนนเป็นลูกสาวคนที่สองนะคะที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวนะคะป้าป้าเนี่ยทำโคต้าอ้อยนะคะ แล้วก็เน้นจบการศึกษานะคะจากคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิีปารรนะคะแล้วก็ ไอ้นะคะคนข้างๆเนี่ยก็จ,จบคณะวิศวกรรมศาสตร,สตร์ที่มหาวิศ,ศิลปรกรเหมือนกันนะคะเรารู้จักกับธุรกิจนี้เนี่ยตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นภาพเราสองคนตอนที่รู้จักกับธุรกิจแอมเวย์นะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้เราสองคนเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์นะคะมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวลำดับต่อไปนะนั้นขอส่งมอบเวทีนีนะให้กับผู้ชายคนข้างๆนะคะแบ่งปันประสบการณ์ให้ทุกท่านได้ฟังค่ำคืนนี้นะขอเสียงมือให้กับไอ้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ับเดี๋ยวเชิญคนคนสวยไปนั่งนะครับเนาะก็รู้รู้ไหมครับว่าเขาตื่นเต้นครับตบมือให้กับน้องแนนหน่อยนะครับนะครับนะครับตื่นเต้นจนลืมให้อัพไลน์ลุกขึ้นยืนนะครับจริงๆต้องนะครับขอบคุณพี่โตพี่แอนนะครับรบกวนพี่โตพี่แอนนะครับลุกขึ้นยืนนะครับรับเสียประมือจากคนทั้งหออฟเลยครับขอบคุณมากครับพี่วันนี้ยืนบ่อยหน่อยครับพี่ขอบคุณครับ เราไม่มีพี่ไม่มีเราจริงนะครับนะครับเนาะนะครับก็อดีตนะครับผมเนี่ยเรียนจบวิศวะที่ศิลปากรนะครับมีใครเรียนจบวิศวะบ้างครับวิศวะวิศวะอ่ามีไหมครับมีนะครับมีวิศวะยกมือหน่อยยกมือหน่อยโอ้หลายคนเป็นเพชรได้นะครับก็คือผมเรียนศิลปากรเนี่ยผมโดนทันบนเนี่ยสี่รอบเกือบไม่จบ,จบเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าจบได้ยังไงจบเพราะเจอแอมเวีเลยนะจริงๆ คืออัดตัมือให้กับแอมเบนะครับ,บ,รบถ้าไม่เจอแอมเบเนี่ยตอนนี้เรียนไม่จบแน่ๆนะครับโดนทันบนเนี่ยสรอบนะครับแต่โชคดีครับเป็นคนตั้งใจเรียนเรียนจบนะครับพร้อมกับพี่ชายพี่ชายจบปโทผมจบปอตีคุณแม่ยิ้มหน้าบ้านเลยไหมครับเนี่ยอันนี้คือรอยยิ้มสุดท้ายเลยที่ผมเห็นแม่ผมยิ้มในในการกระทําของผม เพราะว่าจบที่เดียวกันพี่ชายจบปทล้กชายจบปตีนะครับแม่ผมก็ยิ้มสวยเลยนะครับก็เป็นคนตั้งใจเรียนนะครับเรียนจบมาได้เพราะว่าเข้าเรียนไม่มีความรู้แต่เราอาศัยวิชาตาเหี่ยวรู้จักวิชาตาเหี่ยวไหมครับใครหัวล้อรู้เลยเหมือนกันนะครับ <laughs> เวลาเข้าห้องสอบเนี่ยนะครับผมก็จะโดนเพื่อนๆนเนี่ยที่เรียนเก่งกว่าเนี่ยเวลาออกมาจากห้องสอบคะแนนออกเนี่ยมันจะอิจฉาผมเป็นประจำเพราะผมจะได้คะแนนมากกว่ามันตลอด มันเก่งมันเก่งข้อนี้ไอ้ทางขวามือเนี่ยเก่งข้อนี้ผมอยู่ตรงกลางเนี่ยเอามายำรวมกันได้เต็มตลอดนะครับเรียนจบมาด้วยทีนี้ตบมือให้นอยตบมือหน่อยนะครับเนาะเข้ามาเจอธุรกิจแอมเยนนะครับต้องบอกยอมรับตรงๆเลยครับไอ้กับแนเนี่ยเติบโตมาด้วยธุรกิจรถนำหนักนะครับกับพี่หมอโตพี่หมอแอนนะครับก็เราใช้คอร์สในกลุ่มเราเนี่ยครับ ระยะเวลาเนี่ยผ่านไปสองสาเดือนนะครับเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยจากรูปทางซ้ายมือของเราเนี่ยเป็นรูปขวาม,มือเราสวยไหมครับกลับไปเจอเพื่อนเพื่อนทักไหมครับเริ่มทำนั้นเนี่ยตอนเรียนมหาลัยรูปรูปบีฟอร์เนี่ยคือรูปตอนรับปริญญารูปอะฟเตอร์เนี่ยคือรูปวันไปซ้อมรับปริญญาผมบอกตรงครับเราเคยเจอแบบลดน้ำหนัก,หกเราก็เพื่อนทักสุขไหมแนนนะครับเดินกลับไปเจอเพื่อนที่มหาลัยนะเพื่อนไม่ทัก เพื่อนจาไม่ได้คือบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่มีวิสัยทัศน์เรื่องธุรกิจแต่ผมมีวิสัยทัศน์เรื่องการเลือกแฟนเป็นอันดับแรกจีบตั้งแต่ตอนไม่สวยนะครับจะเราโมดิฟายให้สวยได้จริงไหมนะครับนะครับคุณแม่นะครับของดีให้ใครกินก่อนครับให้คนที่เราลักกินก่อนเท่านี้เรารู้ว่า MVD นะครับเราบอกใครก่อนครับ เปรียบเทียบสมมุติคุณรู้อะวันที่16หเนี่ยหวยออกแน่แน่แปดสามสี่รู้ข่าววงในมาชัวร์ๆออกแน่แน่เราบอกใครก่อนครับผิดบอกคนที่เขาเล่นหวยก่อน <c oughs> <c oughs> คุณเล่นบีบอกคนที่รักก่อนจริงป่ะเ <c oughs> พราะรู้ว่าถ้าซื้อเนี่ยก็ถูกแน่แน่ถูกป่ะ <c oughs> ใช่ไหมครับ <c oughs> วันนี้นะครับผมเนี่ยก็ให้แม่เนี่ยนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับแล้วคุณแม่ผมเนี่ยลดน้าหนักเนี่ยเปลี่ยนแปลงมนแบบเนี้ย ตบมือให้กับคุณแม่ผมอีกทีนึงนะครับพอธุรกิจผมเนี่ยเกิดได้จากคุณแม่เลยนะครับเป็นคนที่นะครับรักลูกนะครับขออะไรนะครับให้ทุกอย่างนะครับขอให้ลงคอร์สก็ลงให้นะครับน่ารักจริงๆนะครับก็ลงคอร์สนะครับเปลี่ยนแปลงไปแบบเนี้ยแม่ผมเป็นข้าราชการครูอยู่ต่างจังหวัดนะครับยังจําได้บางวันแม่ก็เอาเชือกฟางมัดกระโปรงตัวนี้ไปโรงเรียนนะครับคือมันเปลี่ยนแปลงได้เยอะขนาดนี้จริงๆนะครับเกิดง่ายมากแม่ผมนะครับเป็นครูมา30ปี ขายของไม่เป็นสักชิ้นแต่วันนี้แม่ผมนะครับช่วงที่ลงคอสนะครับได้เงินจากธุรกิจแอมเวย์นะครับสองสเดือนติดเลยครับตบมือใกับธุรกิจนี้นะครับมันเริ่มง่ายๆครับจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าใครบอกธุรกิจนี้ขายของนะครับคุณต้องกลับไปดูแผงใัตลาดใหม่นะครับแล้วก็บอกต่อกับคนที่เรารักอีกนะครับก็เป็นพี่ชายนะครับพี่อย่างพี่คนขวามือนะครับก็ชื่อพิต้านะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นรูปตอนที่เขาผอมแล้วเนี่ยตอนที่เขาไปนิวซีแลนด์เนี่ยผมจะมีรูปให้ดูนะครับก็นะครับ,นะรบพี่ต้าเนี่ยนะครับคนขวามือเนี่ยเป็นสถาปนิกใหญ่ด้วยนะนะครับแล้วก็เป็นพี่ชายในตระกูลที่เรารู้สึกว่าเราห่างกับเขามากนะครับเขาก็มีแขนข้างเดียวเป็นสถาปนิกออกแบบห้องจูบิลี่ด้านฝั่งตรงข้ามนะครับเอาตัวมือหน่อยตัวมือหน่อยนะครับ <S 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 คือผมรู้อย่างหนึ่งอ่ะว่าพี่ผมคนนี้มีความฝันนะครับเขามาทำแอมเวย์นะครับปีเดียวนะครับไปเที่ยวนิวซีแลนด์ ถ้าพี่ผมคนนี้ทําได้นะครับทุกคนในห้องนี้นะครับทาได้แน่นอนครับตบมือกับคนที่มีความฝันแล้วลงมือทำหน่อยครับนะครับทางซ้ายมือนะครับชื่อพี่เอกนะครับพี่เอกก็ไม่อ้วนนะครับอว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 บนะครับเนาะเดี๋ยวให้ดูรูปเรื่อยๆนะครับสามสิ่งนะครับที่อยากแบ่งปันวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่คือไอ้บอกเลยว่าไออายุน่าจะน้อยกว่าพี่ๆทุกคนในห้องนี้เพราะผมเนี่ยอายุแค่26นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นในธุรกิจแอมเว์นะครับผมรู้สึกว่าผมอยากแบ่งปัน3าเรื่องนี้นะครับเรื่องแรกนะครับคือเรื่องของการเปิดรับโอกาสนะครับมีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังอยากฟังไหมครับมีบริษัทขายรองเท้านะครับเขาส่งเซลนะครับไปสำรวจตลาดในทวีปแอฟริกาส่งไปเซลล์คนนี้นะครับไปอยู่ที่นู่นนะ่ยแค่สัปดาห์หนึ่งก็บินกลับมาแล้วก็มาบอกเจ้าของบริษัทว่าโอ้ยที่นู่นเนะ่ะเราไม่ต้องไปขายรองเท้าให้นู่นหรอก คนแอฟริกาเขาไม่ใส่รองเท้ากันเราไปขายใครจะซื้อของเราเจ้าของบริษัทนะครับไม่ปักใจเชื่อส่งคนนี้ส่งท็อปเซลไปส่งการตลาดไปนะครับไอ้นู่นนะครับไปแค่วันเดียวครับบินกลับมาเลยครับมาบอกเจ้าของบริษัทว่าหัวหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราบินไปแอฟริกาเลยเอาเงินไปเลยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไประดมทุนตั้งตั้งโรงงานเลยผลิตรองเท้าที่นู่นเลยเพราะว่าที่นู่นเนี่ยยังไม่มีใครเนี่ยเขาได้ใช้รองเท้าเลย โจทย์เดียวกันไหมครับเรื่องเดียวกันนะครับกับการคิดไม่เหมือนกันนะครับทาให้ชีวิตสองคนครับแตกต่างกันได้วันนี้เหมือนกันอตมมือได้ครับวันนี้เหมือนกันครับเรามานั่งฟังธุรกิจแอมเบนะครับเราอาจจะแบบเปิดรับโอกาสนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราแบบไม่เปิดรับโอกาสนะครับกลับไปเนี่ยชีวิตเราก็เหมือนเดิมจริงไหมถ้าเราจนอยู่แล้วนะครับเราลองทำแอมเบครับเราจะกลัวอะไรจริงไหม้าไม่สําเร็จกลับไปจนเหมือนเดิมเสียหายไหมยังทันนะครับ อันที่สองนะครับที่อยากแบ่งปันนับคือเราต้องเชื่อว่าเราทําได้50ปีที่แล้วนะครับวงการกีฬาของโลกนะครับเขาบอกว่าไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกที่จะวิ่งได้เนี่ยนะครับในระยะทาง1ไมล์หรือว่า4รอบสนามฟุตบอลเนี่ยตำ่ำระยะเวลาต่ํากว่า4นาทีแน่นอนรวมถึงวงการทางการแพทย์ด้วยเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าโดยสรีรนะร่างกายมนุษย์ขายา,ยาวเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับ วิ่งต่ำกว่า4นาทีเนี่ยในระยะทางหนึ่งไมล์เนี่ยเป็นไปไม่ได้มีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาชื่อว่าโรเจอร์แบนนิสเตอร์นะครับเขาพยายามซักซอบเนีครับเพื่อจะทำลายสถิตินั้นนะครับเขาวิ่งนะครับทำลายสถิตินะครับ3.59วงการกีฬานะครับก่อตั้งมา50ปีนะครับไม่เคยมีใครวิ่งต่ำกว่า4นาทีได้แต่เรื่องที่สำคัญนะครับไม่ได้สำคัญที่เขาครับ หลังจากเขาวิ่งได้นะครับภายในปีนั้นนะครับมีคนทําลายสถิต,ติแล้ววิ่งได้ต่ากว่า4นาทีครับสิบเกือบ20เคสเลยครับพี่ว่ามันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากความเชื่อใช่ครับพี่มันเกิดจากเราเนี่ยถูกโลกเนี่ยถูกหลักการเนี่ยบล็อกความคิดเราวันนี้เรามาฟังแอมเวนะครับเราจะรู้สึกว่าอุ้ยเราทําไม่ได้หรอกนู่นนี่นะอุ้ยเราเป็นแบบเราเป็นพนักงานประจาดีอยู่แล้วนู่นนี่นั่นนะครับวันนี้ลองเปิดใจฟังก่อนครับ คุณต้องมีความเชื่อด้วยนะครับเรื่องสุดท้ายครับคือต้องมีเครื่องมือที่ดีวันนี้ถ้าเรามีโจทย์นะครับเอาง่ายๆเลยผมให้พี่ขุดหลุมกว้าง10เมตรยาว10เมตรลึก10เมตรมีเครื่องมือสองเครื่องมือจอบกับรถแบ็กโฮเลือกอะไรครับโอ้โหพี่เลือกดังมากเลยนะครับเลือกอะไรดีครับขับรถแบ็กโฮเป็นนะครับ อ้าวแล้วไม่ไม่เลือกจอบเร็วกว่าแต่เราขับไม่เป็นแต่เราก็รู้ว่าถ้ามันเร็วกว่าเนี่ยเราก็ฝึกได้ถูกไหมเหมือนกันครับแอมเวเหมือนกันครับวันนี้ฟังนะครับเป็นโอกาสทางธุรกิจนะครับอย่าเพิ่งคิดครับว่าเราเนี่ยเหมาะกับอาชีพนี้ไหมเหมาะกับธุรกิจแอมเวไหมนะครับให้คิดก่อนครับว่าถ้างานเนี้ยนะครับผลลัพธ์มันเป็นสิ่งที่เราใช่เป็นความฝันเรานะครับให้เราลงมือทําก่อนไปทํางานประจําวันแรกทําเป็นเลยไหมครับพี่ เราทำงานประจําเป็นเพราะมีใครสอนครับเพราะรุ่นพี่สอนถูกปะวันนี้คุณมาทำแอมเวย์นะครับผมเป็นคนเรียนไม่เก่งนะครับแต่ผมชอบตั้งใจเรียนผมไปเซ็นเตอร์บ่อยมาก3ปีที่ผ่านมาที่ผมตั้งใจธุรกิจเนี่ยครับผมไม่เคยขาดเซ็นเตอร์เลยแม้แต่วันเดียวจริงๆนะครับคุณแม่จะรู้ดีนะครับผมเนี่ยถ้ามีวันเซ็นเตอร์เนี่ยผมเลือกเซ็นเตอร์ก่อนนะครับวันนี้นะครับมีสิ่งที่ได้รับจากธุรกิจนี้นะครับอยากให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยดูแล้วเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ไอ้บอกก่อนนะครับว่าไอ้กระแนนเนี่ยไม่ได้เอารายได้หรือว่าวิถีชีวิตที่ได้จากธุรกิจแอมเวย์เนี่ยมาโอ้อวดนะครับแต่ว่าอยากให้ดูนะครับว่าสองสามปีที่เราตั้งใจในธุรกิจเนี่ยครับมันให้ผลลัพธ์เราได้แบบนี้จริงๆครับเรื่องแรกก็คือเรื่องรายได้นะครับมีใครทำแอมเวย์เอาบุญไหมครับคงไม่มีนะครับผมเนี่ยทำเอาบุญนะผมทุกวันนี้ผมก็รับเดือนละหมื่นห้าอยู่นะครับสวัสดีครับเจ้านายนะครับนะช่วยเพิ่มเงินให้ผมหน่อยนะบ ผมมั่นใจว่ากลับไปเนี่ยผมสามหมื่นแน่นอนนะครับก็ <c oughs> นะครับไรายได้นะครับอันนี้เป็นของปีปีนี้เลยตั้งแต่เดือนมกรานะครับก็มกราเนี่ยแสนแปดแสนเจ็ดแสนแปดประมาณเนี้ยนะครับกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยไรายได้ผมเนี่ยเฉลีย่ยเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณสามแสนทุกวันเนี้ยเราสองคนเนี่ยอายุยี่สิบหกปีเท่ากันทั้งคู่แต่เราเป็นวัยรุ่นนะครับ ที่มีพสัสซีฟอินคำนะครับจากธุรกิจเนี่ยครับเดือนหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยนะครับประมาณ300,000บาทต้องต้องขอบคุณต้องขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เราได้เจอธุรกิจนี้นะครับนะครับปีที่แล้วนะครับปีที่ผ่านมานะครับผมมีรายได้ทั้งปีเนี่ยกับธุรกิจแอมเบนะครับ2องล้านแปดนะครับตอนอายุ25 ผมมีเงินเก็บนะครับร้านแรกผมมีผมทางานเดียวนะครับเรียนจบมาทํางานวิศวะเลยนะครับไม่เคยมีเงินเก็บอย่างอื่นมาก่อนไม่มีรายได้ทางอื่นนะครับเรียนจบทัทีครับเรียนจบมาเนี่ยทำงานเป็นแอมเวเลยนะครับไม่เคยทําอย่างอื่นเลยนะครับก็ผมทำตัดสินใจเนี่ยนะครับตอนอายุ24ที่ได้เจอกับพี่โตพี่แอนนะครับผมตั้งใจทํากับแนนนะครับหรือไม่เลียมหูไม่เลียมตาเนี่ยคือทาแบบทาอย่างเดียวอ่ะมีวันหนึ่งนะครับเขาเป็นคนคุมบัญชีถูกไหมนะครับเขาก็เอาบัญชีเดินมา นะครับวันที่15ไอไอวันนี้แอมเวย์โอนตังค์ให้เราอ่ะเท่านี้เนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยเอาสมุดบัญชีมาดูเรามีตังค์เก็บอ่ะล้านกว่าบาทถ้าไม่ใช่แอมเวย์อ่ะผมมองไม่ออกเลยครับว่าผมจะได้แบบเนี้ยได้ยังไงนะครับแต่เพราะธุรกิจเนี้ยนะครับศักยภาพของมันนะครับมากมายนะครับทำให้เด็กคู่หนึ่งนะครับมีเงินเก็บล้านแรกนะครับตั้งแต่อยู่24ได้นะครับแล้วก็นะครับตอนผมเรียนจบมาใหม่ๆนะครับก็ อย่างแรกเลยคือไม่กล้าขอตังค์แม่นะเพราะว่าคือที่บ้านผมเนี่ยพี่ชายผมเนี่ยเป็นคนเรียนเก่งนะครับผมเนี่ยก็ถูกบุกฝังคือพี่ชายก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีแต่ว่าผมถูกบุกฝังว่าเรียนจบมาเนี่ยต้องทํางานหาเงินเองนะครับจบมาเนี่ยก็มีเงินเก็บอะ่ะจากธุรกิจนี้ประมาณแบบแสนกว่าบาทนะครับก็รถคันแรกที่ซื้อเนี่ยก็คือรถคันนี้นะครับแสนกว่าบาทจําได้เลยว่าตอนแนนเนี่ยจะออกไปทํางานนะครับสตาร์ทรถทีนึงเนี่ยตื่นทั้งหมู่บ้านเลย พอรถคันนี้เนี่ยสายพานดังทั้งหมู่บ้านเงินเปลี่ยนสายพานพันห้าไม่มีตังเปลี่ยนอืมแต่ว่านะครับผมยังจําได้เนาะนะครับแต่ว่าวันเนี้ยนะครับตอนเราได้เงินก้อนแรกเนี่ยต้องมาซื้อรถคันเนี้นะครับเงินสดนะครับแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยก็ซื้อรถคันนี้คันหนึ่งนะครับเป็นรถที่ให้เขาเนี่ยขับไปทํางานแล้วตบมือกับธุรกิจแอเวมเน่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยได้มาจากไอเมหมดเลยนะครับเรียนจบมาใหม่ๆนะครับก็อยู่หอพักนะครับเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ จำได้ดีจำชื่อแม่นเลยนะครับชื่อ AM Mansion คือจำได้เพราะว่าบางวันบางวันที่แบบกวาดห้องอนะ่ะผมเราล่วงเต็มพื้นห้องเลยนะปลายปลายเดือนบางเดือนเนี่ยกินมามา่บาบางวันนะกินมาม่าถ้วยเดียวกันเนี่ยก็ไม่กล้าขอตังแม่นะครับจริงๆแม่ก็มีให้นะแต่ว่าไม่กล้าขอนะครับกวาดผมเนี่ยกวาดกวาดห้องเนี่ยผมเนี่ยเต็มห้องเลย ผมก็เปลี่ยนแชมพูนะตอนแรกผมก็คิดว่าซาตินิกมันไม่ดีหรือเปล่าก็เปลี่ยนไปนเรื่อยเลยครับวนกลับมาก็มาจบที่ซาตินิกจนผมมาทําลดน้าหนักเ่ยผมเพิ่งรู้ว่าอ๋อตอนนั้นเนะี่ยไม่ใช่แชมพูไม่ดีนะผมขาดสารอาหารคือกินมาจนผมร่วงอะ่นะครับเหมือนอยากใช้คำพูดเหมือนพ่กวาม,มอนกันนะฟังตนนี้สงสารผมนะเดี๋ยวฟังจบนะสงสารตัวเองนะครับนะครับ,นะรบแล้วก็ซื้อบ้านหลังแรกนะครับก็ บ้านหลังนี้นะครับซื้อเมื่อประมาณสักสอสาเดือนที่แล้วนะครับราคา7 000, ล้านนะครับด้วยเงินจากธุรกิจแอมเว์นะครับก็มีความฝันนะครับความฝันผมเนี่ยคือผมเป็นเด็กแบบเด็กเด็ก,ดกต่างจังหวัดอะครับผมไม่มีความฝันอะไรยิ่งใหญ่ครับแต่ความฝันผมเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่กับคนที่ผมรักมากกว่าอยู่กับแม่อยู่กับแฟนอย่างเงี้ยนะครับซื้อบ้านหลังนี้ก็เป็นความฝันของแม่ความฝันของแฟนผมนะครับที่อยากอยู่ที่ดีๆอยากมีพื้นที่เดินรอบบ้านแม่ผมเนี่ยบอกว่า แม่อยากได้บ้านที่มีพื้นที่แม่อยากปลูก,ลกต้นกะเพราในหลังบ้านพอแม่จะผักกะเพราให้เรากินอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบแค่จุดเล็กๆครับแต่มันทําให้เราอะ่ะมีแรงบันใจในการเดินต่อนะครับแล้วก็นะครับ,นะรบเรื่องท่องเที่ยวนะครับก็ถ้าใครสําเร็จขึ้นมาเนี่ยทุกคนที่สาเร็จในธุรกิจแอมเ์เนี่ยก็จะได้อยู่แล้วผมไปทริปแรกเนี่ยกับแอมเ์คือเมดิเตอร์เรเนียนนะครับก็อันนี้คือรูปที่พาคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยผมใช้เวลานับคะแนนเนี่ยหเดือนเนี่ยพาตัวเราเองเนี่ยผ่านทริปเมดิซึ่งเป็นทร,ร,นริ พาไปฟรีเนี่ยสองท่านนะครับเนาะก็พาคุณพ่อคุณแม่นะครับไปยุโรปนะครับก็เป็นความฝันของคนที่เรารักทั้งนั้นนะครับผมก็ไม่มีความฝันไปเที่ยวยุโรปนะครับแต่เมื่อมันเป็นความฝันของคนที่เรารักเนี่ยเราควรตัดสินใจทํำไหมครับจริงไหมนะครับก็ควรตัดสินใจทํานะครับก็ไปเที่ยวอยู่บนเรือลำนี้นะครับเกือบสิบวันนะครับใหญ่เป็นันดับสองของโลกชื่อเรือฟรีดอมออฟเดอะสีนะครับบนดัดฟ้าเรือเนี่ยแค่คุณวิ่งรอบดัดฟ้าเรือเนี่ยก็หอบแล้วนะครับเพราะว่ามันรอบดัดฟ้าเนี่ยก็กิ ก็ผมก็ยืนอยูย่เฉยนะแนนก็เดินมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ให้ผมกอดนะครับ <c oughs> ผู้ชายใครชอบดูบอลบ้างครับสนามหนึ่งที่ต้องไปเลยคือที่นี่คำนูเป็นความฝันเลยนะอันนี้คือความฝันเพื่อนผมนะนะครับผมส่งรูปนี้ไปให้เพื่อนดูนะครับวันที่เราสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ลูกก็พาคุณแม่ไปคุณแม่ก็มีรอยยิ้มนะครับคุณแม่นะครับอันนั้นเป็นองค์กรผมนะครับคุณแม่นะครับก็พาคุณลูกไปเหมือนกัน ลูกก็มีรอยยิ้มลูกก็มีรอยยิ้มนะครับวันนี้เราทําธุรกิจนะครับเพื่อคนที่เรารักนะครับมีรูปครอบครัวครับตั้งแต่ทริปแรกถ่ายที่ฝรั่งเศสนะครับไปหอมแก้มคุณแม่ครับบนเรือที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกนะครับที่น่านน้ำอิตาลีนะครับมีรูปเนี้ยในครอบครัวเรานะครับถ้าไม่ใช่เราสองคนแล้วใครจะเป็นคนพาไปจริงไหมนะครับตั้งใจทําให้สําเร็จครับพี่นะครับล่าสุดนะครับเดือนมกรานะครับก็ เพิ่งกลับมาจากนิวซีแลนด์นะครับรูปนี้สวยไหมครับรูปนี้สวยเพราะอะไรครับเพราะถ่ายที่นิวซีแลนด์ถ้าถ่ายที่เมืองการเนี่ยอาจจะไม่สวยเท่านี้นะครับจริงไหมจริงจริงวิวก็คล้ายกันนะครับเนี่ยก็ไปแบบถ่ายรูปสวยๆเนีย่ยผมก็นั่งอยู่เฉยๆนะน้องแนนก็มานั่งตักอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ <laughs> ไปมิลฟอร์ดซาวนะครับเป็นสิ่งพิธีจารโลดนะครับจําพี่เอกกับพี่ต้าได้ไหมครับอสองคนเนี้ยก็ได้ไปเที่ยวนิวซีแลนด์กับเรา ตัดใจทําแค่ปีเดียวนะครับไปโดูบัญชีจ้ำนะครับก็โดดสกายได้ครั้งหนึ่งในชีวิตครับแล้วบอกตรงๆครับมันจะไม่มีครั้งที่2สําหรับผมแน่นอนนะครับเพราะโดนยุนะครับเนี่ยรูปครอบครัวเราในทริปที่2ต่อจากนี้ไปนะครับผมเนี่ยจะมีรูปครอบครัวนะครับของผมนะครับทุกๆทริปแล้วจะมีครอบครัวผมนะครับเปิดใจครับเข้ามาทําธุรกิจกับผมนะครับเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆครับตลอดเวลานะครับแล้วก็นะครับทริปต่อไปนะครับก็จะได้ไปไอเฟลนะครับไปปารีสนะครับ ไม่ใช่ปารีสมอนทนนะครับพี่ปารีสที่ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ไปดูใบใครไปดูใบบ้างขอเสียงนไปดูใบหน่อยครับนะครับนะครับครอบครัวเรานะครับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับวันนี้ในรูปนี้นะครับทุกคนนะครับได้ไปปารีสเกือบทั้งหมดครับคือความฝันเรานะครับอยู่กับคนที่เรารักครับ ผมชวนคนอื่นมานะผมก็รักเขาครับอยากให้เขาสำเร็จด้วยกันนะครับแอมเวนะครับดูแลเราแบบมีคุณค่ามากๆสําเร็จนะครับไม่ใช่แค่เรื่องเงินไม่ใช่แค่เรื่องบ้านไม่ใช่แค่เรื่องรถครับแต่มันคือเด็กอายุเด็ก2คนอายุ26ครับที่มีผู้บริหารนะครับมาคอยต้อนรับเรานะครับที่บริษัทครับตบมือกับสตาฟแอมเวะครับที่นั่งด้านหน้าหน่อยนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่นะครับ ผมก็มีความฝันเรื่อยๆนะครับความฝันผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็ตื่นเช้ามาเนี่ยน้องแนงก็จะบอกความฝันอยุดบ่อยๆนะครับว่าแนนอยากได้นู่นนะแนนอยากได้นี่นะอันนั้ก็เป็นความฝันของผมเหมือนกันนะครับเนาะสุดท้ายครับสไลด์สุดท้ายแล้วนะครับก็นะครับเชิญครับนะครับสุดท้ายนะครับก็อยากจะบอกว่านะครับโอกาสนี้นะครับมันเป็นของทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะรับมันไว้ได้หรือเปล่านะครับผมมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ต้องขอบคุณพี่โตพี่แอนขอบคุณพี่แซมนะครับขอบคุณพี่มดพี่มิน์นะครับที่คอยขัดเกลาคอยเจรนายเรานะครับให้เราเนี่ยนะครับจักถ่านนะครับวันนี้เราผ่านแรงกดดันนะครับผ่านอะไรมามากมายนะครับเป็นเพชรในวันนี้ครับขอบคุณพี่ทุกท่านมากมากนะครับขอบคุณพี่ทุกคนนะครับที่ตัดสินใจนะครับจัดเวลามาฟังเราเนี่ยทั้ง3รหัสในวันนี้นะครับขอบคุณมากมากนะครับขอคือเวลานะครับสวัสดีครับ